การนำพ่อแม่ไปทิ้งในสมัยเอโดะ คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามถึงหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงนั้นญี่ปุ่นถูกภัยแล้งคุกคามนานหลายปี เจ้าเมืองได้ออกกฎว่าบ้านไหนมีพ่อแม่ที่อายุเกิน เจ็ดสิบ ปี ลูกต้องนำพ่อแม่ไปทิ้งบนเขา มิฉะนั้นจะถูกประหาร เพราะคนสูงวัยไร้ประโยชน์ เป็นภาระ โดยถือว่าตายเพื่อให้ลูกหลานได้อยู่ต่อ นับเป็นเกียรติสูงยิ่ง ภูเขาจึงกลายเป็นสุสานคนแก่ ขึ้นไปสองคน แต่กลับลงมาหนึ่ง เรียกภูเขาเหล่านี้ว่า อุบะสุเทะ อุบะ แปลว่าคนแก่ สุเทะ แปลว่าทิ้ง และแล้วก็ถึงวันที่แม่ของ เอ็กซ์ เอ็กซ์ อายุครบ เจ็ดสิบ ปี เขาอุ้มแม่ลงตะกอรา แบกขึ้นหลังเดินไปยังภูเขา ในขณะที่ชายหนุ่มปีนเขาสูงขึ้นเรื่อยๆ แม่ก็สังเกตเห็นว่าฟ้ากำลังมืดลงทุกที นางกลัวว่าถ้าฟ้ามืดลูกชายอาจหลงทาง จึงเอื้อมมือไปหักกิ่งไม้ กิ่งแล้วกิ่งเล่า เพื่อที่ว่าหลังจากทิ้งนางไว้บนภูเขาแล้ว ลูกจะสามารถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย เมื่อถึงเวลาที่แม่ลูกต้องจากกัน นางได้บอกลูกชายว่า ลูกแม่ ตอนที่เราขึ้นมา แม่ได้หักกิ่งไม้ไว้ตลอดทาง ตอนลงเขา เจ้าจงตามรอยไม้ที่แม่หักไว้ ก็จะถึงบ้านโดยปลอดภัย เมื่อลูกได้ยิน และมองเห็นมือที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนของแม่ ก็อดหลั่งน้ำตาออกมาไม่ได้ และตัดสินใจว่าจะไม่ยอมทิ้งแม่ไว้เด็ดขาด เขาจึงพาแม่ลงเขาและซ่อนไว้ในยุ้งฉางเพื่อหลบคนภายนอก อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าเมืองก็ประกาศปริศนาสองข้อว่าหากใครแก้ได้ ก็จะให้สมปรารถนาหนึ่งประการ ข้อแรกคือให้ฟันเชือกขึ้นมาจากขี้เถ้า และสองคือให้ร้อยเส้นไหมลอดผ่านเปลือกหอยสัง ผ่านไปหลายสัปดาห์ก็ยังไม่มีใครแก้ได้ ลูกชายจึงนำเรื่องนี้ไปเล่าให้แม่ฟัง แม่ก็ยิ้มแล้วสอนว่า ลูกแม่ ปริศนาข้อแรกให้เจ้าฟันเชือกขึ้นมา แล้วนำไปเผาจนไหม้ ขี้เถ้าจะคงรูปเหมือนเชือกอยู่อย่างนั้น ส่วนข้อที่สองให้ผูกเส้นไหมกับขามด แล้วจับมดไปใส่ในเปลือกหอย หลังจากนั้นให้โรยน้ำตาลและจุดเทียนอีกด้านหนึ่งของเปลือกหอย เมื่อมดได้กลิ่นน้ำตาลและเห็นแสงเทียนก็จะเดินออกด้านนี้ ภายหลังเมื่อเจ้าเมืองรู้ว่าคนที่แก้ปริศนาได้ แท้จริงแล้วคือหญิงชราธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง จึงเลื่อมใสในภูมิปัญญาว่าคนแก่ก็มีคุณค่า และตัดสินใจยกเลิกกฎให้ทิ้งพ่อแม่ตั้งแต่นั้น แม่กับลูกชายจึงใช้ชีวิตต่อมาอย่างมีความสุข ความรักของพ่อแม่เป็นสิ่งอัศจรรย์ เพราะมีแต่คำว่าให้ อย่างที่ไม่มีลูกคนไหนให้คืนกลับได้อย่างเท่าเทียม การดูแลพ่อแม่ในยามที่ท่านดูแลตัวเองไม่ได้ ถือเป็นการทดแทนบุญคุณของท่านเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หากใครบอกว่าไม่สามารถดูแลพ่อแม่ได้ จะด้วยเหตุผลใดก็ตาม โปรดจำเรื่องนี้ไว้เป็นคติสอนใจ จากตำนานอุบะสุเทะที่ชาวญี่ปุ่นรู้จักดี มีการสร้างเป็นภาพยนตร์ ชื่อ Ballad of Narayama โดยผู้กำกับอิมะมุระโชเฮ ที่เล่าเรื่องราวชีวิตปีที่ เจ็ดสิบ ของหญิงชราชื่อโอริน ที่มาจากโลกออนไลน์